เรียกพี่ๆก็พอแล้วไม่เรียกนะ สวัสดีครับพี่น้องชาวลพบุรีครับ ขอให้มีความสุขสนุกกับคาราบาวนะครับวันนี้ น้องชายผมคุณหนุ่มนะครับเป็นคนจัดงานนี้เองก็ลองทดลองดูนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้การนะท่านรองผู้การจังหวัด ลพบุรีก็มาสังเกตการณ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครตีกันในวันนี้ มึงโดนตีนแน่เลยนะ ตีนหวานหวาน เอาเลยเนาะ ครับ ก่อนที่นักดนตรีจะเมาเอ้ยก่อนที่ท่านจะเมาครับเดี๋ยว ดวงตาของฉันมันมืดมิด ชีวิตฉันยังไม่มืดลง ความรักยังเคยมีมั่นคงจะลางใจไม่หวนกลับคืนมา ออกจากผจญทางที่หิวโซ ไม่รู้คือรู้